สวัสดีครับ มื้อนี้ ซุ้มไก่เซอร์พาพี่น้องมาเบิ่ง คอกควายครับ คอกควายอยู่ บ้านไผ่อยู่อำเภอบ้านไผ่ กับคอกควายที่ เป็นคอกควายสายพัฒนาครับมื้อนี้ผมอยู่กับ อาจารย์บิว
สวัสดีครับ
แนะนำ
ผม อาจารย์ด็อกเตอร์
ว่าเป็นด็อกเตอร์
เพิ่งจบด็อกเตอร์ใหม่
ด็อกเตอร์สดๆร้อนๆครับ
ครับผม เอิ้นว่าดร.บิวก็ได้ครับหรือว่าอาจารย์บิวก็ได้ครับครับผมสวัสดีครับ
คอกควายเฮาอยู่ไสก่อนอยู่
ที่ตั้งหม่องนี้เนาะครับคือบ้านแค้นเหนือตำบลแค้นเหนือ อำเภอไผ่ ครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทางอันคอกเฮานี่ท่านอาจารย์บิวนี่เลี้ยงมาแต่โดนไปครับเลี้ยงควายอยู่นี่
เลี้ยงควายเลี้ยงต่อเนื่องกันมานี่ก็ประมาณ3 ปีครับ62 63 64ปีนี้65เข้าปี4ครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เลี้ยงมาคือกัน เลี้ยง เอาตามความสะดวกเจ้าของเนาะช่วงใดเจ้าของพอมีเงินหรือว่าพอมีเวลาได้ดูแลเขาเขาก็ หาเขามาเลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงแบบแม่ลูก
ครับ
เลี้ยงไว้เล็มหญ้า เลี้ยงไว้เล็มหญ้านะครับนะครับบางทีมันรก เขาก็เลี้ยงไว้เล็มหญ้า ครับผม
บัดนี้ เว้าเรื่อง อาจารย์บิวนะครับอาจารย์บิวเราเป็นเพิ่งเป็นเว้าเรื่องด็อกเตอร์ใหม่ๆ บัดนี้การเป็นด็อกเตอร์หรือว่าเป็นอาจารย์เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นวิชาการแน่นอนแต่ว่าเป็นวิชาการเนี่ยมันต้อง เกี่ยวกับตัวหนังสือเกี่ยวกับความเครียดเนาะ
ครับ
บัดนี้เลยอยากถามว่า อาจารย์บิว เลี้ยงควายนี่ มันซอยผ่อนคลายซอยอิหยังเฮาบ่
ง่ายๆแหละครับเลี้ยงควายนี่เหงื่อออกครับ เหงื่อออกนะครับเหงื่อออกก็ได้ ตัดหญ้าแหน่ ย่างนำควายเล็มหญ้าแหน่นะครับ เอาเฟี้ยงให้ควายแหน่นะครับเจ้านี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆแล้วบัดนี้ ยามเราตัดหญ้ามาเมื่อยครับ มาเห็นเขากินหญ้าที่เราตัดมา มันกลายเป็นจากความเมื่อยมันก็กลายเป็น หายเมื่อยแล้วก็มีความสุข บัดนี้ก็ซอยผ่อนคลาย นะครับซอยผ่อนคลาย
หาเพื่อนในข้อมูลวิจัยการเรียบเรียง ก็สิปวดประสาทเนาะ
อ๋อแม่นอยู่ครับแม่นอยู่เฮา
มานี่คือโล่งเล่นบ่บ่ได้คิดเล่นบ่
ก็ เข้าคอกก็ปิดให้มันแหน่ ลางเที่ยก็เว้านำเขาครับ เฮ้ยเข้าใจบ่เนี่ยระเบียบวิธีวิจัยมันจังซี่
อ๋อเป็นการฝึกไปนำจั่งซี้
หรือว่า แม่นครับประมาณนั้นพรีเซนต์ไปในตัวก็แม่น
<laughs> อืม
นะครับก็ผ่อนคลายดีครับเราให้ความรักเขาเขาก็ให้ความรักเรา เลี้ยงด้วยความรักครับซุมื้อนี้
ครับ
แต่กี้ตอนยากเรียนตอนเครียดเรื่องเรียนอยู่ หลายหลายนี่คือแบบโอ้ย บ่ได้เกิดมาเลี้ยงควายนะเป็นหยังคือต้องให้เอาควายออกคอก ต้องเอาเข้าร่มหยัง
อืม
เฮ็ดงานวิชาการเฮ็ดงานเรียนคาอยู่ลุกไปแล้วก็โอ้ยกลับมาก็ลางเที่ยก็
อืม
ลืมมันบ่ปะติดปะต่อกัน
ครับ อืม
แต่ว่า
พอได้มาเลี้ยงอีหลีติจั่งใด
มันอยู่ไปเรื่อยเรื่อย
อืม
ครับผมแล้วบัดนี้ก็ซึมซับ รู้สึกว่าเออควายนี่มันเป็นสัตว์ใหญ่แล้วก็เป็นสัตว์ที่เชื่อง นะเป็นสัตว์ที่เชื่อง มีความจำดี
อืม
ครับผม
มันรู้ภาษาคนบ่อาจารย์บิว
รักเจ้าของผมว่า
จั่งเราเว้านำนี่มัน
อาจสิเป็นภาษากายหรือว่าภาษาน้ำเสียงน้ำหนัก
เออๆ
ไดนามิกอิหยังประมาณนี้ก็เป็นไปได้
อืม
ถ้ามันบ่รู้มันบ่จดบ่จำมันบ่รู้จักถกรู้จักซ้ายรู้จักขวา
เออ ยามเอิ้นเข้าคอกจั่งซี้แหมผมเห็นอาจารย์บิวเอิ้นเข้าคอกมาเลยบัดนี้แหม
แม่นครับ แม่นครับ
ครับกับ
ความจำดี
การใช้เอามากินเริ่มก็มาเราบ่ได้ใช้แบบจั่งซี้นะคือสมัยแต่กี้นะ
แม่นครับ โอ๊ย เอ้า อีตะปูดออกคอกอีกแล้วอา
โดนเอาคอกเอง
คอกนี่เราเอาไม้คัดไว้ตีลิ่มไว้ก็ช่าง
อืม
เขาก็สิมี
คันอยากออก
แม่นครับ แต่สิว่าควายโง่นี่ว่าบ่แม่นนะ
อืม
โอ้ยมันฉลาด
อืม
ครับผม
นอกจากกัน เราใช้ควายบำบัดเนาะบำบัดกับอั่นวิชาชีพเราเป็นอาจารย์เราก็ใช้ตรงนี้แหละ
แม่นครับ
บำบัดได้พร้อมมีความสุขพร้อมสำคัญที่สุดครับบัดนี้ อยากสิถามอยากให้อาจารย์บิวเนี่ยแนะนำพี่น้องเรากับคนเลี้ยงควายใหม่กับ วิธีการเลี้ยงของคอกนี่ของเรานี่สูตรเรานี่
อ๋อ
เออ
ของผมเนาะ ของผมนี่ ผมก็บ่ได้มีสูตรตายตัวดอกครับพ่อ
อืมๆ
แต่ก่อนนี่ผมก็อาศัยว่าเลี้ยงนำพ่อทุกมื้อนี้ก็เลี้ยงนำพ่อนำแม่อยู่นะครับ <coughs> เพิ่นใช้จั่งใดก็เฮ็ดคือเพิ่นบอกแล้วก็สังเกตเอา
อืม
นะครับ ยามมื้อเช้าก็ เราตื่นมามื้อเช้า6 โมงเนาะ
ครับ
6 โมงลางเที่ยหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวมันก็มืดหรือว่าสว่างบ่เท่ากันล่ะ
อ๋อ
แต่ว่า ให้มันประมาณสัก6 โมงครึ่ง ให้มันได้ขี้ใส่คอกให้เราก่อน
เออ
ครับผม แต่ปกติมันสิหนห้วยดอกมันสิหนห้วยดอก
อืม
หมายความว่าเขาอยากไปขี้ใส่น้ำ
อ๋อของสูตรของฟาร์มของคอกนี่คืออยากให้มันขี้ใส่นี่
<laughs> ก็อยากให้มันขี้เราก็สิได้ฝุ่นได้ปุ๋ยนะเราจะได้
อ๋อ
ปุ๋ยคอกเราจะได้ขี้ควายไปใส่
อ๋อๆ
หญ้าไปใส่แปลงผักไปใส่ข้าวเรานาข้าวนาเอียดเรามองพื้นที่ตรงนี้มันเป็นดินเค็มครับ
ครับ อืม ครับ
ดินเค็มดินเอียด นะครับดินเอียด
อืม
ถ้าน้ำลดนี่ปุ๊บสีขาวขึ้นเลยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอา
โอ้
อินทรีย์เอาอิหยังอินทรีย์วัตถุติหรือว่าเอาปุ๋ยคอกเอา
ครับ
ฟางเอา
ขี้ปอกขี้ไก่เนาะ
ปุ๋ยครับแม่นครับไป
ขี้ไก่อยู่คอกผมก็อยู่นี่แหละครับ
<laughs> แม่นครับแม่นครับ
ดินงาม
แม่นครับ
หญ้างาม
ผมว่าดีกว่าปุ๋ย เอิ้นว่าหยังปุ๋ยเคมีปุ๋ย
ปุ๋ยเคมีครับ
ที่เราไปซื้อนำท้องตลาดเนาะ ครับผม
วันนี้
ดีกว่า
หลังจากที่มันขี้แล้ว6 โมง
ครับผม
เราสิเอาไปไสต่อ
เพราะมันขี้แล้วมัน สิขี้ยากด้วยเด้อครับมันนี่มีแม่อีถุงเงินนี่แหละอีที่มัน
อืม
ออกไปนอนน้ำตัวใหญ่มันออก
เออ
มันสิมีตัวขี้ยากขี้ง่าย
อืม
จั่งตัวนี้มันขี้ยากมันก็สิเอาหัวจุ่มน้ำก่อน
อืม
คือปกติถ้ามันลงน้ำนี่ปึ๊บนี่หางเงื้องโลดจอดโลด บ่ขี้ก็เหี่ยว
เป็นหยังครับคือควายคือขี้ใส่น้ำ
อืม
พอสิรู้บ่
ตามผมก็สังเกตว่า เหมือนเป็นสุขาเขาเนาะ
อ๋อ
เป็นห้องสุขาเขาอาจสิสบายเขาอาจสิเย็น
อืม
ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งควายมันสิกินตอนโตมันเย็นครับ
อืม
เบิ่งอาจารย์เบิ่งว่า มันไปลงน้ำมาหั้นขึ้นมามันมากินแล้ว
อืม
ครับควายมันตัวใหญ่แล้วมันร้อน
อืม
ครับผม ลางเทื่อเราก็ต้องสังเกตเขาพร้อม
อืม
สิเอาแต่ว่าเอ้ย
ต้องกินล่ะ
6:30ปึ๊บ
เออ
ปล่อย หรือว่าบ่ขี้บ่ปล่อยก็บ่ดีครับก็ต้อง
เออ เออเราก็ต้องยืดหยุ่นพร้อม
ครับ ครับสังเกตว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่เขามีชีวิตจิตใจมีชีวิตคือเราครับผม
ครับผม อืม เราก็ ปล่อยลงน้ำแม่นบ่
ครับ
ปล่อยลงน้ำได้โดนปานใด
เขาก็สินอนน้ำเขาก็สิสักพักครับประมาณ5
อืม
นาทีหรือ10 นาทีแล้วแต่มื้อครับแล้วแต่แม่คุมฝูงนี่สิพาไป
โอ้ โอ้เพิ่นสิผู้นี้สิพาไป
ครับ ครับแม่นครับ
สิพาเฮ็ดทุกอย่างเลยแล้วก็ทุกผู้อื่นสิเฮ็ดนำ
ประมาณนั้นครับ
เลาพาขึ้น
แบบนั้นเลย
โอ้
ถ้าสมมุติว่าแม่นี่หากินอยู่เลาะนี่เขาก็สิกินอยู่เลาะนี่ครับ
ครับ
ถ้า เกิดมื้อนั้นผม เอาไปล่ามให้พู้นครับให้ ติดรั้วพู้น
ให้พุ่น
ครับผม
ไปเล็มหญ้า
ครับไปเล็มหญ้าให้พู้นผม ต้องการที่เอาเข้าร่ม ก็ย่างไปจูง แม่คุมฝูงมา
อา ซุมื้อก็สิมานำ
เขาก็สิส่งสัญญาณกันง้อแง้ง้อ้แงร้อง
โอ
แล้วก็หรือว่าเห็นแม่คุมฝูงนี่เดินมาก็มานำครับ
ครับ อื
แต่ว่ามันก็มีอีก
มโอ้
<coughs> ลางเทื่อ มันยากหรือว่าเรามีธุระ
ครับ
หรือว่าต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
อืม
ครับผม เคาะ
อืม
ประมาณว่าเคาะ
ส่งสัญญาณ
กะละมังหรือว่าเคาะครับเขา
กะละมัง เขาสิรู้เลยแม่นบ่
มาครับอยู่ไกลปานใดก็มา ครับเพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ย ได้เวลาแล้วต้องขึ้นไปกินอาหารแล้ว
อันนี้คือพอเลยนะปุ๊บก็แล้วแต่เราว่ามื้อใดสิยากเลย
<laughs> ครับผม
แล้วก็อารมณ์ของแม่คุมฝูงที่พาไปไส เขาสิพาเข้าคอกก็เข้าคอก
แต่ว่าแม่คุมฝูงนี่ก็ น่าสงสารนะครับเพราะว่าเข้ามาในคอกก็ต้องถูกมัดถูกล่ามเนาะ
อ๋อ
ครับแต่ว่าลางเทื่อเราก็ปล่อยคือกัน ไปปล่อยแทะเล็มบ่อยากให้เขาเครียด
ครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าจั่งน้ำท่วมน้ำอิหยังจั่งซี้มันบ่มีพื้นที่เราก็
อืม
อาจสิล่าม
ครับ
จักหน่อยให้เขาได้กินหม้องที่มันโนนๆ ครับผมเขาก็สิหากินอยู่เลาะหั้น
บัดนี้เราก็เอาเข้าคอกไผคอกมัน
ครับผม
เอา เฟียงเอาหญ้าใส่ติ ต่อจากนี้หลังจากนี้ไป
ยามมื้อเช้านะครับพอเขาขี้ใส่คอกเราก็เบิ่ง ถ้ามันขี้มันบ่ขี้เลยก็ อนุโลมไปขี้ในน้ำนะครับยามมื้อเช้า
อืม อืม
เขาก็สิปล่อยไปแทะเล็มของเขานั่นแหละจักประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
มันบ่ไปไกลดอกครับ
อืม
มันรู้อยู่ว่าคนนี่หาให้มันกิน
ครับ
ครับก็อีกอย่างหนึ่งมันร้อนมันก็อยู่ใกล้น้ำมื้อใดร้อนก็ไปไกล
อืม
ครับ แฮ่งแม่ถุงอีถุงเงินนี่ ตัวใหญ่มันร้อน ไปหากินแล้วนี่คราวหนึ่งก็มานอนน้ำ
อืม
นอนน้ำตัวเย็นแล้วไปหาแทะเล็มใหม่ครับผม
ครับ เราก็แทะเล็มก็อยู่นี่ติเราก็เอาเข้าคอก
ประมาณ <coughs> ครับ
ผมเห็นผมสังเกตว่า มีหญ้าอยู่สองประเภท มันมีเฟียงแม่นบ่เฟียงก็คือหญ้าคือข้าวเราที่
แม่นครับแม่น
มันแห้งกับหญ้าสด
ครับ ครับผม
บัดนี้สองประเภทเนี่ย มันดีจั่งใดมันต้องใช้ร่วมกันหรือว่าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
มันมีประโยชน์ทั้งสองประเภทเนาะครับแต่ว่าเรื่องโปรตีนนี่ก็ ฟางแห้งอาจสิน้อยกว่า
อืม
ครับหรือว่า หญ้าก็ อาจสิมีโปรตีนหรือว่ามี สารอาหารหลายกว่าแต่ว่าอันนี้ผมก็บ่แน่ใจบ่ชัดเจนคือกันนะครับแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เฮ็ดก็คือใส่ร่วมกันครับผมแต่ว่า
ใช้ร่วมกัน
อยู่คอกนี่ ส่วนหลาย ยาม มื้อเช้าเราปล่อยแทะเล็มแล้ว ก่อนเราสิเอาเข้าคอกเรานอนน้ำก่อน
อืม
ครับผมนอน
ช่วงใดครับช่วงเขานอนน้ำอีกตอนที่เข้าคอก
ก่อนที่เข้าคอกยามมื้อเช้าครับยามสวยนี่แหมเข้าร่มนี่แหมครับผม
อ๋อ คือให้เย็นก่อนจั่งค่อยเข้าคอก
ครับ พอเข้าคอกปึ๊บก็เอาเฟียงให้กินครับ
ครับ
ส่วนหลายก็สิเป็นเฟียงหรือว่ามื้อใดเรามี
มีเวลาไปตัดหญ้า
เวลาก็ ครับก็ตัดหญ้ามาใส่ให้ไว้
เออ
ครับผม ก็ ส่วนหลายก็สิตัวละหนึ่งตะกร้าก็ประมาณ8 ถึง 10 กิโลครับ
ครับ
เรามีส่ำนี้ ครับผม ถ้าให้กินหลายกว่านี้คนก็อาจสิจ่อยกว่านี้
เออโอ้ครับ
<laughs> มันหลายมันก็
ครับหลายอยู่เดะตัวหลายตัวเดะครับ
หลายตัวนะครับสำหรับผมก็ว่ามันก็ไปได้ส่ำนี้
อืม
ครับ สำหรับหญ้าเนาะหญ้ามันก็
มันมีโรค มันมีอาการเกี่ยวกับการเกินกินหญ้าหลายกินเฟี้ยงหลายบ่
คือ สิให้กิน
แต่แม้สมมุติว่าผมเลี้ยงควายใหม่นี่ผมเห็นแต่เอาเฟี้ยงให้กินผมเอาเฟี้ยงให้เลยจั่งซี้ มันสิเป็นผล
จั่งช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนเนาะครับช่วงหน้าฝนนี่ก็ หญ้ามันสิโป่งใหม่ใบมันสิอ่อน
อืม
ครับผมมันก็สิ มันเฮ็ดให้ท้องอืด
โอ
ครับ
้
มัน อ่า มันหญ้ามันโป่งขึ้นใหม่นะครับมันก็กินยอดอ่อนมันนั่นแหละ
มันแซ่บอยู่แม่นบ่
ครับผมแล้วบัดนี้ก็เป็นน้ำเป็นหยังเชื้อโรคก็
อ๋อ
อาจสิมีครับ อันนี้เราก็ บ่เห็นด้วยตาเราดอกเนาะครับไอ้พวก
แต่ว่าจากประสบการณ์มันเคยมีแบบนี้
ครับแต่ว่าก็เคยมีกัน
ถ้ามันกินหญ้าหลายนี่มันสิท้องอืด
ก็ให้ใน ปริมาณพอเหมาะสำหรับเขาครับ
อืมอืม
ครับแต่ว่าก็บ่ได้ให้เบิดมื้อนะครับให้เขาได้พักผ่อนครับกินแล้วก็นอนวันครับ
ผู้เลี้ยงนี่สิรู้จักแม่นบ่
กินแล้วก็นอนวันถ้าบ่อ้วนก็สิว่าจั่งใดล่ะ
อืม
คนกินแล้วนอนวันก็อ้วนคือกัน
ผมก็งึดอยู่ครับอั่น ควายกินหญ้ามันตัวใหญ่
อ๋อเขาสิเปลี่ยนจากอาหารหยาบเป็นโปรตีนเป็นพลังงานเขาตั่วครับ เขาเป็นสัตว์ที่มีอยู่สี่กระเพาะ
ผมก็ซิมอยู่ครับหม้องหนึ่ง
อ่า
หญ้าหยังก่อนนี่
อันนี้อาจจะเป็น เนเปียเปล่าครับ
เนเปียผมซิมอยู่ครับว่ามันอ้อยแซ่บๆเป็นหวานๆ
เนเปีย โอ้เป็น ปลูกอยู่ข้างบ้านผู้สาวมันเลยหวานจักหน่อยครับ
โอ้
สาวเฒ่าดอกหวา
โอ้สำพอนะครับอืมสำพอมันหวานล่ะ
ครับผมแต่ว่า จั่งหญ้าเนาะครับหญ้าเราก็ ให้กินปริมาณหนึ่งประมาณตะกร้าหนึ่งครับผมพอกินหญ้าแล้วเราก็สิให้เฟียง
ครับ
เสริม
ครบ
ตัวละสองหีบสองหีบก็สิหีบหนึ่งก็สิส่ำนี้แหละครับ
โอ้
สั้นสั้นให้ เพื่อที่ให้มันไป ซอยย่อย
อืมครับ
นะครับให้เขาได้เคี้ยวเอื้อง ครับ
หลังจากที่เราเอาเข้ามาคอกนี่เราสิได้ปล่อยจักยามใดช่วงใด คร่าวๆ
ถ้าเขามาแล้วปึ๊บนี่ เข้าคอกเบ็ดเสร็จกิจกรรมของผมเนาะครับในช่วงกลางวันนี่ก็สิประมาณ
อืม
3 โมงครึ่งถึง4 โมง
อืม
9 โมงครึ่งถึง10 โมง
อืม
ครับหลังจากนั้นก็ให้เขาพักผ่อนครับ
ครับ
นอนวันไป ครับเราก็เติมน้ำเติมหยังไว้ให้ เขา หิวเขาก็สิลุกขึ้นมากินของเขาแต่ส่วนหลายเขาก็บ่ค่อยกินยามกลางวันปานใด
ครับ มันร้อนเนาะ
มันร้อน ครับผม ก็นอน
สิได้ปล่อยยามใดครับบัดนี้เข้าคอกแล้ว
ตัวนี้มันมักขี้นี่มันก็ขี้นี่เด้อ
อืม
มันสิขี้เป็นหม้องมันสิดมกลิ่นของมัน
ผมเห็นอยู่อั่นควายตัวนั้น
ครับ
ขี่แต่อยู่หั้นแหม
เขาสิเป็นหม้องเป็นบ่อนของเขาหม้องใดเขาสุขาอยู่หม้องใดเขาก็สิเป็นหม้องหั้น
อืม อืม
เราก็สิให้หลังจากเข้าคอกนอนวันเนาะครับเนาะเราก็สินอนวันประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงครับ 4 โมงแลงพู้นล่ะครับจั่งเอาออก
ครับอ๋อ4 โมงแลงนี่เอาออกเที่ยหนึ่งจั่งว่าเราเลิกโรงเรียนจั่งว่าเรา
ครับ แม่นประมาณนั้นครับ
ง่ายๆ
แดดร่มลมตกเดินแล้วก็
ถ้าแม่น
ปล่อย
ผู้อื่นเดะคันแม่นผู้ที่เพิ่นมีเวลาเลี้ยงจั่งซี้คือก็ประมาณเวลานี้ที่เพิ่นพอดีแม่นบ่ที่เราสิควรสิออกจากคอก
ครับก็ประมาณนี้แหละครับ แต่จั่งใดก็ต้องปล่อยแทะเล็มครับ
อากาศก็ อา
เพราะว่า
4 โมงแลง
ครับ4 โมงแลงถ้ามื้อใดบ่ได้ปล่อยเช้าจั่งใดก็ต้องปล่อยแลงหรือว่า
ช่วงนี้นะครับ
ถ้ามันพายุเข้ากันอีหลีมื้อสองมื้อ
อืม
ก็บ่เป็นหยังก็เขาก็
ครับ
มีเราก็มีอาหารให้กินอยู่ มีเฟียงให้กินอยู่ฝนตกผมก็จอบไปตัดหญ้าเรื่อย
อ๋อ
ครับย้านแต่ควายบ่ได้กินนะครับ
ครับ ยามฝนตกๆสิปล่อยบ่
ถ้า เดี๋ยวนี้ฟ้าฝนแรงครับ
โอ้โอ้ระวังเลยครับพี่น้อง ก็
ครับช่วงนี้ฟ้าฝนแรงครับบ้านผมก็มีเหตุการณ์ในหมู่บ้านนะครับ
เห็นข่าวอยู่เนาะ
มีเหตุการณ์ ฟ้าผ่าควาย
ครับ
ครับมันก็น่าสลดใจนะครับมันเราบ่อยากให้เกิดกับผู้ใดดอก
ครับ ครับ
แต่เราก็ พยายามป้องกันพยายาม safety เจ้าของแล้วก็สัตว์เลี้ยงเจ้าของให้หลายที่สุด
ครับ เรา ปล่อยออกมาจั่งซี้เหรอเราให้ลงน้ำอีกบ่ยาม4 โมงแลงจั่งซี้ก่อนสิเข้านอนอีกบ่
4 โมงแลงแม่นบ่ครับเราปล่อยเขาเขาสิย่างลงน้ำรวยๆครับ
โอ้คืออิสระเลย
ครับเขาก็สิย่างลงน้ำรวยๆครับ
เขาสิลงเองเลย อืมโอ้
ลงไปนอนเขาตัวเขาเย็นเขาสิไปหาแทะเล็มครับผม
ครับ จะแสดงว่า อยู่คอกควายท่าน อาจารย์บิวนี่ก็เฮ็ดให้เขา เป็นธรรมชาติเป็นมีความสุขพร้อมอยากให้ไปคือบ่ได้
เลี้ยงให้มีความสุขครับ ครับ
ให้อยู่แต่คอกเออโอ้บ่ได้บังคับหลาย
บ่ได้บังคับหลายครับ ถ้าเราสิฝืนธรรมชาติหลายมันก็ความเสี่ยงมันก็หลายครับ
ครับ
ถ้าเราสิ เขา แต่เราก็อยากมีอิสระเราก็อยากเป็นธรรมชาติของเราเนาะ
ครับ
เขาก็อยากแทะเล็มของเขาถ้าเขาบ่อิ่มเขาก็บ่อยากเข้าคอกปานใดเดะครับ
อ๋อ แสดงว่าการเลี้ยงสัตว์นี่เราต้องเลี้ยงพร้อมเราต้องสังเกตพร้อม
แม่นครับ
พยายามอ่านใจ
โอ้ถ้าเราอยู่กับสิ่งใดเราก็สิค่อยเรียนรู้เขาไปครับ
ครับ อืม
จั่งเมื่อกี้ผมไปยืนอยู่ใกล้ แม่ควายแม่ถุงเงินนี่ครับ เอ๊มันคือตัวร้อนเราก็ลูบเบิ่ง
อืม
มันตัวใหญ่นะครับมันก็สิร้อนอากาศมันก็อบอ้าว ลางเทื่อก็เอาฉีดน้ำใส่ให้ ให้มันคลายร้อนครับ
อ๋อ ครับ เราก็ คิดนำเนาะครับผู้เราเลี้ยงสัตว์นี่
แม่นแม่นครับแม่น
ผมเลี้ยงไก่ผมก็คิดแต่นำไก่ ดึกปานใดก็ต้องเกลี่ย
โอ้แม่นครับ
บ่ได้เกลี่ยข้าวนี่นอนบ่หลับครับไป
โอ้ย
เฮ็ดเวียกมานี่ตี 1ตี 2ถ้าสิถามหาเทคนิคเกลี่ยไก่ผมนี่บ่มีเวลาครับ ก็คล้ายๆอาจารย์บิวนี่แหละครับถามว่าเวลานั้นเวลานี้ มันก็แล้วแต่มื้อยากเหมือนกันเนาะ
แม่นครับแม่น ผมก็เลยพยายามปลูกหญ้าไว้ใกล้ใกล้
อืม
ครับผมสมมุติว่าผมเลิกงานมา
ครับ
หัวค่ำหรือว่าทุ่มหนึ่งผมก็ ถ้าควายมันเข้าคอกแล้วผมก็เปิดสปอตไลต์ตัดหญ้าเลย
เห็น
คราวเดียวครับ5 นาที10 นาทีก็ได้กินแล้ว
ครับ
มันอยู่ใกล้เนาะ ครับผม
ก็เป็น วิถีของนักวิชาการนะครับ อันนี้ก็คือ เราสอนอยู่มหาลัย
ครับผม
เรา มีตำแหน่งวิชาการเฮ็ดเกี่ยวกับหนังสือนะครับ สุดท้ายเราก็
กลับมาสู่
ความผูกพันเนาะ
ครับกลับมาสู่ธรรมชาติคือเก่าครับ
ธรรมชาติธรรมชาติสำคัญครับ
ครับ เราได้อยู่กับ ธรรมชาติเราก็สิผ่อนคลายครับ
ครับ อันนั้นคือหน้าที่
หน้าที่ครับผม
การงานเรา
ครับผม
ภาระเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือ การใช้ชีวิตนี่แหละพี่น้อง มักแนวใดผมมักเลี้ยงไก่อาจารย์บิวมักเลี้ยงควาย ผมก็พยายามหาเวลา หา จังหวะเวลาดีๆ
ครับผม
ถ้ามีเวลาก็ชวนกันมา
ซื้อควายคือกัน
ครับ ผมก็อยากเลี้ยงควายกันครับ ถ้ามีเวลาก็ ถ้ามาอยู่หม้องนี้มันก็ผ่อนคลายครับ สิ่ง แนวที่มันบางเทื่อเนาะมันช่วยเราโดยที่
ธรรมชาติบำบัดครับผมเอิ้นว่าธรรมชาติบำบัดเด้อ
ครับ
ครับผม
เป็นซุมื้อนี้นี่ราคาควายกับกระแส
ครับ
กระแสมันมา โอ้ มันเฮ็ดให้หลายๆพี่น้องหลายๆคนเรานี่ ลืมตาอ้าปากได้เลย จากคนเลี้ยงควายที่ว่า
อืม
เลี้ยงควาย โอ้ หาขายควายซื้อรถไถหาขายควายซื้อรถซุมื้อนี้โอ้ครับ ควายตัวละ6-7 ล้านครับ ควายตัวละ เนาะพัฒนา
ครับแม่นแม่นแม่นแต่ว่าจั่งใดก็ฝากไว้ว่า ให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปาก
ครับ
นำเถ้าแก่ได้แหน่ <laughs> ซื้อให้เกษตรกร
ครับ
ในราคาที่มัน เห็นอกเห็นใจกันแหน่เนาะครับเกษตรกรก็อย่าลืมพัฒนาสายพันธุ์
สม แม่นครับ ก็
ครับผม
ผู้ไปซื้อควายก็จะเห็นแต่เพิ่น
บ่ แม่นครับ
จำเป็นต้องไปซื้อกดเพิ่นอยู่หั้น
อันนั้นมันก็มีบางส่วนเนาะครับแต่ว่าก็อยากให้
<laughs>
ถ้าเกษตรกรไปได้พ่อค้าไปได้ก็ไปนำกัน
ครับ แม่น
นะครับให้ครับให้มันเป็นกลไกให้มันเป็น
เอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อกัน
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ
ครับ
หนึ่งมื้อของคนเลี้ยงควายนี่ผมว่ามันก็หลายอย่าง แต่ว่าถึงแม้มันสิยากมันหยังเราจัดการได้เป็นความสุข
แม่น
ครับผมบ่แม่นว่าเลี้ยงควายแล้วไปตลาดบ่ได้ไปหาหมอไปฉีดยาบ่ได้ไป ห้างสรรพสินค้าบ่ได้
อืม
เลี้ยงควายก็ไปเฮ็ดงานราชการได้คือกันครับ
แม่นแม่นครับ
ครับผม
ก็ อันนี้ก็ อยากฝากพี่น้องเราล่ะครับ ในช่องผมนี่ก็ มีหลายวัยมีหลายรูปแบบครับ